ครับก็มาดูในตัวอย่างที่ 9.1 กันนะครับในเรื่องของการออกแบบเพลานะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเขาก็บอกว่า ให้เราทำการออกแบบเพลาโดย ต้องการที่จะหาขนาดนะครับ ขนาดโดยใช้นะครับโดยใช้วิธีการของ ASME นะครับซึ่ง โดยที่นะครับตัว สายพานนะครับสายพานตัวใหญ่ตรงนี้นะครับมีขนาดก็คือ600มิลลิเมตรนะครับแล้วก็สายพานตัวเล็กนี้ก็มีขนาด250มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัว สายพานตัวใหญ่นี้นะครับมีน้ำหนักนะฮะมีมวลนะครับมีมวลเท่ากับ140กิโลกรัมนะครับแล้วก็ระยะการจับยึดนะครับระยะการใส่ลิ่มนะครับก็เป็นไปตามขนาดด้านล่างนะครับแล้วก็ ที่ซีกทางด้านซ้ายมือก็ใส่ support หรือว่าตัว bearing เข้าไปนะครับเพื่อให้เพลานี้สามารถที่จะหมุนได้นะครับแล้วก็ที่ทางด้านขวามือก็ทำเช่นกันนะครับก็ใส่ bearing เข้าไปเพื่อจะยึดเพลานะครับเพราะฉะนั้นจุดยึดก็จะอยู่ที่จุด D แล้วก็จุด C นะครับตามรูปนี้แหละครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามองจากทางด้านซ้ายมือเข้ามาได้มาเป็นรูปนี้นะครับก็พบว่านะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นแรงตึงของสายพานนะครับสายพานที่ใช้ในการขับนะครับพบว่ามีขนาดของแรง F นะครับมีขนาดเท่ากับ 5.4 กิโลนิวตันแล้วก็ ด้านบนเนี่ยมีแรงตึงของสายพานเท่ากับ 1.8 กิโลนิวตันนะครับแล้วก็ที่เฟืองส่งกำลัง ต่อไปยังเพลาตัวอื่นนะครับเฟืองตัวที่จุด B นะครับก็พบว่านะครับ แรงที่ใช้ในการขับนะครับแรงที่ใช้ในการขับ แรงในทิศนี้นะครับ ในทิศนี้เนี่ยเรากำหนดให้เป็นแนวตั้งนะครับหรือว่าเป็นตัว V นะครับสัญลักษณ์เป็นตัว V เนี่ยพบว่ามีขนาดเท่ากับ 8.5 นะครับแล้วก็แรง ในแนวนอนให้เป็นตัว H นะครับชี้ไปทางด้านซ้ายมือ ในทิศทางเดียวกับของสายพานอย่างเงี้ยนะครับมีขนาดเท่ากับ3นิวตันโอเคครับนี่ก็คือเฟืองตัวส่งนะครับนี่ก็คือแรงสัมผัสนะครับทั้ง2แนวนี้นะครับ และทีนี้เนี่ยก็บอกว่านะครับให้เราทำการคำนวณนะครับว่าเราจะต้องใช้เพลาขนาดเท่าไหร่เพื่อที่จะทำการส่งกำลังตามที่เราได้ กำหนดไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเคครับก่อนอื่นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำการเริ่มทำการคำนวณนะครับเราก็ต้องรู้ว่านะครับ ตัวเพลานี้นะครับ เพลาเนี่ยเมื่อมีการส่งกำลังนะครับจะเห็นว่าจากรูป free body diagram เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีแรงนะครับมีแรงกระทำที่เพลานะครับเพราะฉะนั้นแรงกระทำที่เพลาเนี่ยเขาก็จะ เกิด ทำให้เพลานั้นเกิดการบิดตัวนะครับถ้าเกิดว่าดูที่รูป3มิติตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นจุด support นะครับจุด support หรือจุดยึด bearing นะครับที่เป็นจุด C นะครับจุด C ก็คือที่จุดนี้นะครับแล้วก็ที่ทางด้านขวามือสุดจุดนี้นะครับจุดนี้เป็นจุด D นะครับจุด D ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แรงนะครับแรง 1.8 ตรงนี้เนี่ยก็คือแรงที่อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็แรง 5.4 เนี่ยก็อยู่ด้านล่างก็จะเห็นว่าแรงมีลักษณะดึงไปอย่างเงี้ยนะครับเมื่อดึงไปอย่างเงี้ยเนี่ยตัวเพลาเองนะครับเขาก็จะมีลักษณะการโก่งงอนะครับโก่งงอหรือที่เราเรียกว่า การ bending นะครับ ตัวที่1นะครับที่เพลาจะต้องรับโหลดก็คือการโก่งงอเราก็ต้องรู้ว่า เพลานั้นจะโก่งงอที่ตำแหน่งจุดไหนนะครับระหว่างจุด A กับจุด B นั้นจุดไหนจะมีการโก่งงอมากที่สุดเราก็ต้องทำการคำนวณหาก่อนนะครับว่าเกิดการดัดงอ ที่จุดไหนสูงสุดเราก็จะเอาค่าสูงสุดของจุดนั้นไปใช้ในการคำนวณหาขนาดของเพลานะครับเราจะไม่เอาจุดที่ต่ำสุดไปนะครับจะเอาจุดที่สูงสุดไปนะครับโอเคครับตัวที่1นะครับก็คือเราต้องหาว่า เพลานั้นจะโก่งงอที่จุดใดนะครับแล้วจากนั้นก็นอกจากเพลาเขาจะเกิดการโก่งงอแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเขียนรูป เพิ่มเติมนะครับถ้าผมเขียนรูปอย่างนี้ อันนี้เป็นเพลานะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือตัวนี้นะครับเกิดการ bending เกิดจากโมเมนต์นะครับเกิดการดัดงอของเพลาตรงนี้นะครับว่า จุดไหนจะเป็นจุด max จะเป็นที่เกิดการดัดสูงสุดที่จุด A หรือว่าเกิดการดัดสูงสุดที่จุด B นะครับ จุดไหนที่ทำให้เกิดการดัดงอสูงสุดนะครับโอเคนั่นก็คือตัวที่1นะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับตัวที่2ก็คือนอกจากเพลาจะเกิดการโก่งงอแล้วเนี่ย เขาจะต้องเกิดการบิดตัวนะครับบิดตัวของเพลาเองตรงนี้นะครับตรงนี้เพลาจะต้องเกิดการบิดตัวเนื่องจากว่า มีการหมุนนะครับมีการหมุนของเฟืองนะครับเพลานี้จะทำให้เกิดการบิดไปนะครับตรงนี้เราก็ให้เป็น torque นะครับให้สัญลักษณ์เป็น T เพราะฉะนั้นเราจะหา2ตัวนี้นะครับก็คือหาตัว torque ที่ทำให้เพลานี้เกิดการ บิดตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวโมเมนต์ ก็คือ แรงภายนอกที่ทำให้เพลาเกิดการ บิดงอนะครับ2ตัวนี้นะครับที่เราจะทำการหานะครับโอเคนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มเลยนะครับในการหาโมเมนต์นั้นนะครับเราจะต้องฟื้น ในส่วนของที่เป็น วิชากลศาสตร์วัสดุนะครับก็คือ shear force diagram แล้วก็ bending moment diagram ถ้าเราดูแล้วก็คือตามรูปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายทีละตัวนะครับทีนี้เราก็ต้องมาเริ่มจากการดูที่ free body diagram ก่อนนะครับกลับมาดูที่ free body diagram รูปนี้นะครับ FBD 3 มิตินะครับตรงนี้เป็น FBD Free body diagram ของรูปนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับผมก็ใส่ไปนะครับที่จุด C ที่จุด C ก็มีแรงปฏิกิริยาให้เป็น แนวนี้เป็นแนวนอนให้เป็นตัว H นะครับก็จะได้ว่า RCH นะครับแล้วก็ที่จุด ในแนวตั้งก็จะให้เป็น RCV นะครับที่จุด C ก็จะมีแรงปฏิกิริยาอยู่2ตัวนี้นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือที่เฟือง A เฟือง A เนี่ยจากโจทย์ที่เขาให้มาก็คือรูปนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีแรงปฏิกิริยาในแนวขึ้นไปในแนวตั้งนะครับก็คือแนวตั้งเนี่ยขนาดเท่ากับ 8.5 นะครับแล้วก็ในแนวนอนนี่เท่ากับ3นะครับก็คือเท่ากับ3ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ที่เฟืองตัวใหญ่นะครับที่ล้อสายพานตัวใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมี 5.4 แล้วก็ 1.8 5.4 ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ 1.8 ก็คือตัวบนตัวนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักนะครับมีน้ำหนักมีมวล ของตัวล้อสายพานนะครับซึ่งมีขนาดเท่ากับ140กิโลนิวตันนะครับก็จะให้เป็น free body ตัวนี้อันนี้คำนวณเป็นแรงน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่เอา140กิโลนิวตันไปคูณกับ 9.81 นะครับก็จะได้ว่าลงมาด้านนี้นะครับโอเคครับแล้วก็แรงปฏิกิริยาที่จุด D อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมี2ทิศทางเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เราก็มาแยกนะครับเราก็มาทำการแยก เป็น free body diagram ในแนวดิ่งนะครับเพื่อที่จะหา bending moment หรือว่า moment ดัดในแนวดิ่งนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราดูในแนวดิ่งนะครับในแนวดิ่งแรงทั้งหมดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวที่ 1 ก็คือแรงนี้นะครับ แรงนี้ก็คือ 1.373 นะครับแรงในแนวดิ่งมี 1 แรงแล้วก็แรงปฏิกิริยา ที่จุด D อีก 1 แรงนะครับแล้วก็ แรงนี้อีก 1 แรงนะครับ แล้วก็ 3 ตัวนี้จะไปในทิศทางเดียวกันเห็นไหมฮะ RDV ตรงนี้ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 1.373 ก็คือตัวนี้นะครับทิศทางก็จะไปทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับโอเคครับและจากนั้นก็จะมี แรงต้านนะครับแรงต้านขนาด 8.5 ก็คือตรงนี้นะครับแรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะต้านขึ้นไปนะครับโอเคครับนี่ก็คือเป็น free body diagram ของแรงในแนวดิ่งจากนั้นเราก็มาคำนวณหาโมเมนต์ดัดในแนวดิ่งนะครับเราก็สามารถที่จะคำนวณได้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เรายังไม่ได้ทำการคำนวณหา RDV กับ RCV เลยนะครับเป็นแรงปฏิกิริยาที่จุด C แล้วก็ที่จุด D นะครับซึ่งเราสามารถที่จะหาได้นะครับโดยการ take moment นะครับสมมุติว่าเราจะหา RDV ก่อนแล้วก็ take moment ลงไปที่จุดนี้เราก็สามารถที่จะหา ตัว ที่ไม่ทราบค่าด้านนี้ได้แล้วก็จากนั้นก็อาจจะใช้ summation ในแนวแกน เพื่อที่จะหาตัวที่เหลือได้นะครับซึ่ง ข้างล่างนี้อาจารย์ท่านได้ทำไว้แล้วนะครับเห็นนะฮะตัวนี้นะครับ RDV ตรงนี้ได้มาจากการ take moment นะครับ take moment ลงไปที่จุด C นะครับ take moment จุด C ก็จะได้ RDV ออกมาจากนั้นก็ใช้ summation ในแนวแกน y นะครับเพื่อหา RCV นะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะได้ RCV ออกมานะครับ โอเคครับเมื่อเรารู้2ค่านี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาโมเมนต์ดัดในแนวดิ่งได้นะครับโดยการนะครับเอาแรงคูณกับระยะทางนะครับก็จะได้ว่า RCV มีขนาดเท่ากับ ลองไปดูนะครับ RCV มีขนาด 1.448 นะครับเอาไปคูณกับระยะทางนะครับเราก็จะได้โมเมนต์นะฮะ ระยะทางก็คือ250 250 ก็คือตรงนี้นะครับระยะนี้250เอาค่า RCV คูณกับระยะทางตรงนี้ก็จะได้เป็นโมเมนต์นะครับออกมา โอเคครับเห็นไหมฮะเราก็จะได้ค่าโมเมนต์นะครับเท่ากับ1420นะครับที่จุด A นะครับทำเช่นเดียวกันครับที่จุด B แล้วก็ทำเช่นเดียวกันนะครับก็คือเอา RDV ที่นี้นะครับตัวนี้นะฮะ ซึ่งเราได้หาไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนี่นะครับ ตัวนี้นะฮะ เอาไปคูณกับระยะทางเช่นเดียวกันนะครับ ระยะทางก็คือ 250 นะครับ ก็เอาไปคูณนะครับ คูณกับ 250 ก็จะได้ค่า โมเมนต์ในแนวดิ่งออกมานะครับ มีค่าเท่ากับ 362 นะครับ ซึ่งก็คือได้ออกมาตามรูปนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ จะเห็นว่าถ้าเราดูในแนวดิ่งเนี่ย ตัวโมเมนต์เนี่ยเขาจะสูงสุดที่จุด A นะครับ ถ้าเราดูในแนวดิ่งนะครับ ถ้าเราดูในแนวดิ่งนะฮะ แต่ว่าทีนี้ เราต้องไปดูอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็คือแนวระดับหรือว่าแนว H แนว S ตัวนี้นะครับ ตามแนวระดับตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ทำเช่นเดียวกันครับ แล้วก็มาเขียน free body diagram นะครับ ถ้าเกิดถอด free body diagram จากรูป 3D ตรงนี้มาเนี่ย ก็จะได้ออกมาเป็นรูปนี้นะครับ ได้ออกมาเป็นรูปนี้นะฮะ แรงปฏิกิริยาหา RCH กับ RDH เนี่ยก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหา RDH ก็ take moment ลงไปที่จุดนี้ก็จะได้ค่านี้นะครับทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะ ข้ามขั้นตอนการ take moment ไปนะครับ หลังจากที่เรา take moment ไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ค่าออกมาว่า RCH เท่ากับ 31 3154 แล้วก็ RDH เท่ากับ 7 7.046 ออกมานะครับ พอเราได้ 2 ตัวนี้แล้วเราก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเอาไปนะครับ เอาไปหาว่าจุดไหนที่เป็นค่า max จุดไหนที่เป็นค่า min นะครับ ก็ลองมาพอตกราฟดูนะครับซีกนี้นะครับเราก็เอาค่า RDH เนี่ยคูณกับระยะทางคือ 250 ค่าที่เราได้มาก็คือ 1761.5 นะครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็คือที่จุด B นะครับ ที่จุด B ลองไปดูที่จุด A ที่จุด A ก็คือเอาค่า RCH เนี่ยคูณกับระยะทางก็คือ 250 ตรงนี้นะครับ ก็ได้ค่าออกมา 788.5 นะครับ ก็จะได้ 788.5 ตรงนี้นะครับ โอเคครับ พอเราได้ 2 ค่านี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราดูในแนวระดับ ดูในแนวระดับเนี่ยก็พบว่านะครับ จุดที่เกิดการดัดสูงสุดเลยนะครับ จุดที่เกิดการดัดสูงสุดเลยจะเกิดที่จุด B นะครับ จะเกิดที่จุด B แต่ถ้าเกิดว่าเราดูในแนว ดิ่งเนี่ยจะเกิดที่จุด A นะครับ แต่ว่าทีนี้เราก็ต้องมาหาเป็นโมเมนต์ลัพธ์หรือว่าโมเมนต์รวมก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ค่าที่เราทราบเนี่ย ยังเป็นโมเมนต์ในแนวดิ่งกับแนวระดับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาหาโมเมนต์รวม ถ้าดูจากรูปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าที่จุด B ค่าที่เราได้หามาเมื่อสักครู่นะครับ เป็นโมเมนต์ ที่จุด B ในแนวระดับ แล้วก็โมเมนต์ที่จุด B ในแนวดิ่งนะครับ เราก็ต้องไปหาโมเมนต์รวมนะครับ ซึ่งโมเมนต์รวมเราก็สามารถที่จะหาได้ โมเมนต์รวมก็คือเวกเตอร์ลัพธ์ ถ้าเกิดว่าผมเอามาเขียนอย่างนี้นะครับ เส้นสีแดงนี้ก็คือเป็นโมเมนต์ในแนวระดับนะครับ ก็คือเส้นนี้ แล้วก็เอาโมเมนต์ในแนวตั้งนี้เอามาต่อกัน จากนั้นก็จะเกิดโมเมนต์ลัพธ์ขึ้นมา โมเมนต์ลัพธ์เราก็สามารถที่จะหาได้จาก พีทาโกรัส ทฤษฎีของพีทาโกรัสได้นะครับ จากความสัมพันธ์โมเมนต์ยกกำลังสองเท่ากับโมเมนต์ในแนว ในแนวระดับบวกกับโมเมนต์ในแนวดิ่งยกกำลังสองจากนั้นเราก็หาโมเมนต์รวมก็ถอด square root ได้นะครับ ตามตัวเลขนี้นะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็จะได้ค่าโมเมนต์ที่จุด A ออกมานะครับ แล้วก็ทำเช่นเดียวกันกับที่จุด B นะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับ2ค่านี้ว่าที่จุด A เนี่ยก็จะเกิดโมเมนต์ออกมา 1624 นะครับ แต่ว่าที่จุด B เนี่ยก็จะเกิดโมเมนต์ออกมาเท่ากับ 1798 ก็จะเห็นว่าที่จุด B เนี่ยก็จะเกิดการดัดสูงสุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับค่าของโมเมนต์เนี่ยเราจะเอา ค่าโมเมนต์การดัดสูงสุดที่จุด B ไปใช้ในการออกแบบเพื่อหาขนาดของเพลาเพื่อที่จะสามารถที่จะรับแรงขนาดนี้ได้นะครับ โดยที่เพลานั้นก็จะสามารถต้านทานการดัดงอได้นะครับ เราเลือกที่จุด B ไปนะครับ เราจะไม่เลือกที่จุด A นะครับ เพราะว่าถ้าเราเลือกที่จุด A ไปปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้เพลาเกิดการดัดงอที่จุด B นะครับโอเคนะครับ ตัวแรกก็เรียบร้อยแล้วนะครับ พอทราบว่า ตัวจุดอ่อนที่สุดของตัวเพลานั้นจะเกิดที่จุด B พอเราทราบเสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปหา torque ครับ torque ที่เพลานั้นเขาจะต้องรับนะครับ ว่าค่า torque สูงสุดนั้นจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าถ้าดูเราพิจารณาจากตัว diameter ของเพลาที่เราเอามาใช้ขับแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเพลาตัวใหญ่นะครับเพลาตัวใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ เกิดการดัดสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปคิด ที่เพลาตัว B จุดเดียวเลยนะครับ จุด A เราจะไม่คิดเลยนะครับ เพราะว่า diameter หรือเส้นผ่าศูนย์กลางของเพลานั้นก็จะเล็กกว่าที่ของ B นะครับ พอตัวเล็กนี่มีขนาดเท่ากับ 250 ส่วนตัวใหญ่นั้นมีขนาด 600 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปคิดที่จุด B ได้เลยนะครับ โอเค จากสมการนะครับ เราบอกว่า torque ที่จะเกิดการทำให้เพลาเกิดการบิดที่อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะหาได้จากเอาแรง F นะครับ เอาแรง F แรง F คูณกับค่ารัศมี ค่ารัศมีของเพลาก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางส่วน 2 นั่นเองนะครับ ส่วนแรง F แรง F ก็คือแรงดึงที่เกิดจากสายพานนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเราพิจารณาจากรูปนี้เนี่ย จะเห็นว่าแรงดึงเนี่ยข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะสูงกว่าข้างบน พอข้างล่างสูงกว่าข้างบนปุ๊บ ก็จะทำให้เพลาเกิดการหมุนในทิศทางอย่างเงี้ยนะครับ หมุนในทิศทางเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับแรงด้านล่างกับแรงด้านบนเนี่ยเขาก็จะต้านกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสมการก็จะได้ว่าเอา 5.4 ลบด้วย 1.8 นะครับ ก็คือแรง F นะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ นี่คือแรง F นะครับ จากนั้นก็คูณด้วยรัศมี ซึ่งรัศมีเนี่ยโจทย์ให้บอกมาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมีค่าเท่ากับ 600 เพราะฉะนั้นรัศมีก็คือครึ่งเดียวนะครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า torque ที่เกิดที่ตัวจุด B หรือว่า ล้อสายพานนะครับล้อสายพานที่จุด B นะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับ 1080 กิโลนิวตันต่อมิลลิเมตรนะครับ โอเคครับ เมื่อเราทราบ load 2 ตัวนี้แล้วก็คือตัวแรกก็คือการดัดงอที่จุด B นะครับ จากนั้นก็ ทราบค่า torque ที่จุด B แล้วก็พร้อมที่จะนำไปใช้ในการคำนวณหา diameter แล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยจากสมการนะครับ จากสมการที่เราได้พูดกันมาในส่วนของ part ทฤษฎีนะครับ ตัว ตัวประกอบที่เราจะต้องรู้นะครับเรียกว่าตัว CM นะครับแล้วก็ตัว CT ซึ่งตัวประกอบ CM ก็คือตัวประกอบความล้าเนื่องจากการดัดนะครับตัวประกอบความล้าเนื่องจากการดัด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ CT ก็คือตัวประกอบความล้าเนื่องจากการบิดนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะไปดูได้จากตารางนะครับแล้วก็ไปดูตารางได้เลยนะครับ ที่ตาราง 9.2 ตัวนี้นะครับก็เราก็สามารถที่จะหาค่า CM กับค่า CT ได้นะครับแล้วก็ไปหาค่า CM ครับ CM เนี่ยแล้วก็ดูได้นะครับถ้าเป็นเพลาหยุดนิ่งนะครับ ก็จะใช้ อ่านค่าจากด้านบน ส่วนเป็นเพลาหมุนก็จะอ่านค่าจากด้านล่าง ในกรณีนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลาหมุนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูค่าด้านล่างนะครับแล้วก็แรงเป็นแรงแบบสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกมาบอกว่าเป็นแรงแบบกระตุกหรือว่ากระตุกอย่างแรงเพราะฉะนั้นเราก็เลือกมานะครับ CM เท่ากับ 1.5 แล้วก็เลือก CT มาอีก1นะครับ อย่างเงี้ยนะครับพอเลือกมาเสร็จแล้วปุ๊บเราก็สามารถที่จะแทนค่านะครับ แทนค่าเข้าไปในสมการได้แต่ว่าทีนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว shear นะครับตัว shear design shear design ที่เราจะเอามาแทนในตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มีค่า shear อยู่นะครับ จากทฤษฎีที่เราได้ พูดกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าตามวิธีการของ AMSE นะครับเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบค่านะครับ เราไม่ทราบค่าวัสดุที่ใช้ในการทำเพลานะครับ
ตอนนี้แอร์มันต้องมีรูด้วย
นิดนึงนะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ เพราะฉะนั้น ในแผนผมจะปรับแก้ให้ถ้าเกิดเรามีราคาเรา รู้ว่าที่ราคา ในร้านไม่มีนะครับ ตัวไหนที่มีการ
จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้เนี่ย จาก การออกแบบเพลาตามมาตรฐานของ ASME นะครับเขาก็บอกว่าถ้าเราไม่ทราบนะครับเราไม่ทราบว่าวัสดุที่ใช้ทำเพลาเนี่ยเป็นวัสดุชนิดใดเขาบอกว่าให้เราใช้ค่า shear design แยกออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกันรูปแบบที่ 1 ก็คือในกรณีที่ไม่มีร่องริมให้ใช้ค่า shear design 55 เมกะปาสคาลนะครับแต่ถ้ามีร่องริมให้ใช้ค่า shear design เท่ากับ 41 เมกะปาสคาลนะครับส่วนด้านล่างนี้ก็คือในกรณีที่เราทราบวัสดุที่ใช้ทำเพลานะครับแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเราไม่ทราบนะครับว่าวัสดุที่ใช้ทำเพลานั้นเป็นวัสดุชนิดใดเพราะฉะนั้นเราก็ใช้การสันนิษฐานหรือว่าสมมุติเอานะครับว่าเพลาเนี่ยต้องเป็นเพลาแบบมีร่องริมเราก็เลยเลือกค่า shear design มา 41 เมกะปาสคาลนะครับและจากนั้นก็มาแทนค่าในสมการที่ 9.10 นะครับก็จะเห็นว่าหลังจากเรายัดตัว ทุกตัวเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นสมการที่สามารถที่จะแก้ หา diameter ของเพลาได้นะครับเห็นไหมฮะ หลังจากที่เรา แก้สมการได้ diameter ของเพลามา 71.2 แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเลือกจากตาราง 9.1 ซึ่งเป็น เพลามาตรฐานนะครับว่าเราจะสามารถที่จะใช้เพลาขนาด diameter เท่าไหร่ตามมาตรฐานตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเราก็ไปดูที่ตาราง 9.1 นะครับ
เต็มหมด นี่ไม่ได้เอา
นะฮะ ตาราง 9.1 ขนาดระบุของเพลาตามมาตรฐาน ISO 7 R775-196 นะครับแล้วก็ไปเลือกที่ 75 นะครับ เลือกที่ 75 เข้ามานะครับ โอเคครับตัวอย่างที่ 9.1 นี้ก็จะเป็นตัวอย่างเริ่มต้นที่ใช้การ คำนวณหาขนาดของเพลาตามมาตรฐานนะครับของ ASME นะครับซึ่งก็จะเป็นการประยุกต์ใช้วิชากลศาสตร์วัสดุนะครับเข้ามา คำนวณหาขนาดหรือ diameter ของเพลานะครับ ก็ สำหรับใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถูกจัดทำขึ้นโดยที่ผู้จัดทำนั้นไม่ได้มี วัตถุประสงค์ในเชิงพาณิชย์แต่อย่างใดนะครับ คลิปวิดีโอนี้ถูกจัดทำขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ประกอบการ เรียนสำหรับหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล ของมหาวิทยาลัย KALASIN UNIVERSITY เพียงเท่านั้นนะครับโดยที่ เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยผู้บรรยายได้นำมาจากหนังสือของ ท่านศาสตราจารย์ดร.วริทธิ์ อึ่งภากรณ์นะครับแล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ชาญถนัดงานนะครับซึ่งท่านได้ทำหนังสือเล่มนี้ไว้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ อาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ถ้าท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำติชมใดก็สามารถที่จะให้ข้อเสนอแนะหรือว่าคำติชมได้นะครับโดยที่สามารถที่จะติดต่อ ตัวผู้บรรยายได้นะครับเดี๋ยวผมให้ ข้อมูลช่องทางในการติดต่อไว้นะครับ ถ้าเป็นเบอร์โทรนะครับ สามารถติดต่อได้ โอเคเบอร์นี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเฟซนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อได้
มันอยู่ในเทคเราเลือกในเนี่ยมันก็ได้
หรือถ้าเกิดว่า LINE นะครับ
อยู่แล้วคอมบัสชั่นก็เรียน รีฟิกยังไงก็เรียน เลือกอย่างเดียวก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียนหมดก็ได้ แล้วแต่วิชา
โอเคนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ทั้ง 4 ช่องทางเลยนะครับ ผู้บรรยายเองก็ยินดีที่จะรับฟังข้อเสนอแนะ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่าน จะกรุณาให้คำแนะนำ
เราไม่จำเป็นเรียนนี้ก็ได้
เพื่อ พัฒนาให้การเรียนการสอนนั้น ดีเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ ก็ต้องกราบขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ลองทบทวนกันดูนะครับสำหรับตัวอย่างที่ 9.1 นี้นะครับ ก็คิดว่าคงไม่ยากนักนะครับ ท้ายก็ขอขอบคุณนะครับ